ข่าวต่อไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาข่าวนี้เนี่ยคู่นี้มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆสำหรับคู่ของน้องฟรีนกับน้องเบ็คกี้ปีนี้เขาจะปังปีนี้เขาจะดังกระหึ่มโลกไหมคะแม่ขา
อ่ะต่อไปต่อไป ค่ะ เออ ค่ะ โอ้โห กระหึ่มแน่นอนเพราะอะไรคะเขาจัดแฟนมิทติ้งครั้งแรกนะคะเขาขายขายบัตรหมดภายในสองนาที
ค่ะ อ่ะ สองนาทีสองนาทีคือหกสิบวินาทีหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที
คนลุก สองนาทีขายหมดเกลี้ยงเลยคุณ
เฮ้ย
เรายังบอกเฮ้ยตอนที่แบบว่าน้องเขาเคยมารับรางวัลที่ช่องเราอะเรายังชมเลยบอกว่าอุ้ยทำไมน้องน่ารักสวยแล้วก็แฟนคลับเยอะมาก
ค่ะ อ่างานมายาของเราค่ะ อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าน้องอะ คือเขาเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
คือเขาเป็นธรรมชาติทั้งคู่จริงๆนะแล้วเขาแบบ
อืม
พูดจาอะไรก็น่ารักอะหรือว่าเราเราชอบเขาก็ไม่รู้เนาะ
จริง คือเขาทำให้เราชอบเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาคือธรรมชาติและเราชอบคนที่เป็นธรรมชาติไม่ชอบอะไรที่มันดูประดิษฐ์ประดอย
เออ ค่ะ อ่า
ต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็น้องฟรีนเนี่ยเขาจะเป็นแบบสไตล์ชอบคนหวานหวานด้วย
ถูก อ่า
ฟรีนจะดูหวานหวาน
หวานกว่า
อ่าเบ็คกี้เขาจะดูแบบแซ่บๆนิดนึง
จะแบบว่าเซ็กซี่ห้าวๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่ห้าว
เออแต่สองคนนี้สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่าทำไมเขามัดใจแฟนคลับคือความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละความเรียวอย่างที่แม่จุ๊บแจงบอกเลยคือเขาดูเป็นธรรมชาตินี่แหละหลายๆคนจะชื่นชอบคนที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ต้องมาแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ๆค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และฟรีนกับเบ็คกี้พอร่วมงานกันหรือโคจรมาเจอกัน
อืม
สิ่งที่น่ารักไปมากกว่านั้นคือ
อะไรฮะ
ความมีเสน่ห์ของทั้งคู่
วิแต่อันนี้
อืม
เรียกว่าได้ว่ามีเสน่ห์จริงนะคะเพราะว่าแฟนคลับเขาเนี่ยในประเทศคุณว่าเยอะแล้วนะ
ค่ะ อ่า
ต่างประเทศก็เยอะ
โอ
เยอะมากนี่ล่าสุดเนี้ยเขาก็ไปแบบว่าแฟนมีตติ้งที่อ่ามาเก๊า
้ ค่ะ มาเก๊าอ่ะ
หูยเขาบอกแบบว่าหูยแฟนคลับนี่แบบกรี๊ดเหนียวแน่นแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดี
ค่ะ อืม ใช่
มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็น้องเขาก็แบบมี energy เต็มที่อ่ะคือแบบให้ความสุขกับแฟนคลับเขาว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วมันน่ารักอ่ะใครจะคิดว่าคู่หญิงหญิงคุณตอนแรกเราคิดว่าอุ๊ยมีแต่ซีรีส์วาย
อืม อ่าซีรีส์วาย
ที่น้องๆแบบว่าไปโชว์ตัวที่แบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงผู้หญิงตอนเนี้ยมาแรง
ค่ะ เปิดกว้างขึ้นปัจจุบันนี้ต้องบอกแบบนี้ว่ามาแรงจริงๆยูรินะคะเขาเรียกว่าซีรีส์ยูริ
มาแรง จริง ใช่ยูริยูริ
นะฝ่ายชายก็มีจะมีซีรีส์วายใช่ไหมผู้หญิงเขาจะเรียกกันว่าซีรีส์ยูริและคู่นี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นการเปิดศักราชเลยก็ว่าได้น้องฟรีนกับน้องเบ็คกี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าความรักคือสิ่งที่สวยงามความรักไม่จำกัดใดๆทั้งสิ้น
อืมค่ะ อ่า อ่า เธอ
และอ่ะ
ฉันถามหน่อยได้ปะสงสัยเขาเป็นแฟนกันจริงปะ
ค่ะ คือหนูว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ทำไมเสียงรวยอย่างเงี้ยนะ
ดูเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันถ้า
ไม่แต่แต่แม่ว่านะเป็นกันจริงๆแม่ก็ไม่ติด
ค่ะ
ไม่ติด
คุณเคยติดใครบ้างคุณไม่ติดใครเลย
ไม่ติด ไม่ก็ชอบไง
ค่ะชอบทุกคู่
ชอบทุกคู่ที่ใครถามมาเนี่ยคือแบบว่าเอ้าทำไมพี่จุ๊บแจงทำไมตายิ้มมาเวลานั้นก็ถามแล้วก็ยิ้มเราชอบเราชอบเรารักไงพอเรารักเราก็อยากให้คนที่เรารักเนี่ยคือแบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรก็ได้เราไม่ติดเราก็ยังรักเขาอืยู่ไงแต่คู่นี้ก็เป็นคู่หญิงหญิงที่เราก็รักนะเพราะว่าแรกๆนะอุ้ยทำไมแบบคนกรี๊ดน้องเยอะเราเข้าไปหาข้อมูลเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ มจริง อ่า อ่า
search ดูดูอุ้ยน้องเขาอะมีความสามารถนะแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็แบบอุ้ยแฟนคลับเขาแบบเหนียวแน่นจริง
ค่ะ อืม จริง
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงคุณผู้ชมและปีนี้ทำไมเราถึงหยิบยกเรื่องนี้มารู้มาเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาจะมีผลงานภาพยนตร์ร่วมกัน
อืม ค่ะ นี่แหละ
ยูเรนัสสองสามสองสี่
นี่แหละ
นี่แหละเรื่องนี้แหละจะเป็นสะพานเรื่องนี้แหละจะเป็นการจุดพลุให้กระหึ่มไปทั่วโลกเลย
อืม
แม่แฟนคลับอย่างที่บอกว่ามาเก๊าใช่ไหมมีแฟนคลับมาเลแฟนคลับอินโดแฟนคลับฟิลิปปินส์แฟนคลับจีน
จ๋า ค่ะ อืม เยอะมาก
โอ้โหทุกประเทศเอาง่ายๆทุกประเทศนะตอนนี้เนี่ยหลงรักแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบฟรีนเบคกี้อย่างมากอ่า
เฮ้ย แล้วเขาจะกลับมาเล่นละครปกติไหมแบบหญิงหญิงชาย หญิงชายชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอลุ้น
รอรุ้นนะ
ต้องรอลุ้นแต่ว่าลุ้นในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยเดี๋ยวกลางปีน่าจะได้ดูละ
เออ ได้ออกแน่นอนเดี๋ยวเราจะแบบติดตามข่าวมานะเพราะว่า
ใช่ได้ดูแล้ว จริงคือคือต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยนะฮะก็จะรู้รู้ก่อนด้วยบางทีแฟนคลับรู้ก่อนพวกเราด้วย
อืม <laughs> รู้สิ
บางทีพวกเราจะรู้ช้ากว่าแฟนคลับด้วย
บางทีเนี่ยแฟนคลับเขาเป็นคนในบ้านไง
ใช่
เขาเป็นคนในบ้านแล้วก็เขาก็จะแบบติดต่อคุยกับผู้จัดการส่วนตัวอะไรของน้องอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบว่ารู้ข่าวก่อนแล้วบางทีเนี่ยพวกเราอ่ะก็รู้ข่าวจากแฟนคลับนี่แหละ
ใช่ อ่า จริง จริงอันนี้สำคัญนะ
เอฟซีเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากนะบางทีแบบว่า
จริงขอบคุณแฟนคลับที่มาอัปเดตตลอดจริง
เรา ใช่อัปเดตให้เราฟังตลอดว่าอย่างงุ้นอย่างนี้แล้วก็แบบเราก็ติดตามนะแล้วเราก็ชื่นชอบเนาะก็ขอให้น้องสองคนนะปังปังเฮงเฮงนะปีนี้เป็นปีมังกรทองก็รวยรวยเฮงเฮงปังปังไปเลย
ค่ะ อื ม อ่ะ นี่ นี่
ใช่
นี่เป็นการอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้อาวุโสของเราต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งอ่า
โอ๊ยแต่ดีแต่ดีนะดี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 รอรุ้นรอรุ้นว่าเขาจะไปจัดแฟนมีตติ้งที่ไหนอีกนะคะหลังจากที่ประสบความสำเร็จนะคะในมาเก๊า
ค่ะ จริง อืม ใช่
แล้วแม่อุ้ยสองนาทีเนี่ยมันเร็วนะคุณเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนคอนเสิร์ตต่างประเทศเวลาเราแบบไปยืนรอบัตรไหมหรือจะรอกดบัตรเนี่ยยังไม่ทันจะกดเลยหมดแล้วโซเอา
เร็ว ใช่ อืม แต่หนูชอบอย่างหนึ่ง
อืม
คู่เนี้ยเขานอกจากเล่นเล่นดีแสดงดีแล้วเนี่ยร้องเพลงเพราะด้วย
อ่า
อ่าร้องเพลงเพราะด้วยปัจจุบันนี้นะต้องบอกแบบนี้ศิลปินเนี่ยต้องให้มีครบทุกมิติ
ถูกอันเนี้ย ใช
ร้อง่เล่นเต้น entertain สามารถทำได้ทุกอย่างและมัดใจแฟนคลับได้อยู่อย่างแน่นอน
อืม อ่า
ซึ่งน้องฟรีนกับน้องเบกกี้เนี่ยนะฮะก็คือครบรส
ครบรถเพราะว่าอะไรป่ะการเป็นนักแสดงเนี่ยบางทีเนี่ย
ครบรส ค่ะ
อยู่บนเวทีอ่ะถ้าเกิดบางคนเขาไม่ได้สาย entertain หรือว่าไม่ได้สายนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือบางทีมันอยู่บนเวทีเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่
แต่นี่น้องเขามีครบเวลาเล่นละครเขาก็แบบตามบทบาทอินตาม
ใช่ อืม
character เวลาร้องเพลงหรือเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยมันต้อง entertain คนอะทั้งฮอให้อยู่ด้วยนะแล้วไม่ใช่แค่ห้าสิบคนสามสิบคนนี่เป็นพันอะ
ใช่ อ่า ค่ะ จริง
มันต้องทำยังไงอะทำให้เขาแบบว่าจุดศูนย์กลางคือเราสองคนอะ
จริง อ่า
ให้เราแบบว่าให้เขามามองเราเป็นตาเดียวแล้วเขามีความสุขและ enjoy ไปกับคอนเสิร์ตของเราหรือว่า
จริง
fan meeting อันนั้นได้
อ่ะ
มันต้องทำทุกวิถีทางนะคุณมันยาก
จริง ต่อให้โหมงานเยอะขนาดไหนนะ
มันยาก
น้องฟรีน น้องเบกกี้
ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ เราสองคนเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าน้องจะอยู่มุมไหนของโลกหรือน้องไปโชว์ตัวที่ไหนนะฮะในงานไหนของโลก
เออ พี่จะตามไปค่ะ
แม่ตีตั๋วตามไปเหรอ
ไม่ก็กดบัตรไม่ทัน
เออ ส่งกำลังใจไป
ไม่ทันไม่ทันจริงๆคราวนี้ก็แค่สองนาทีงงไปหมดลูกส่งมาบ้างก็ได้นะอุ้ย
อ่า นี่นะครับ
<laughs> อาย
ดังแน่นอนปีนี้ค่ะ
เออ